สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ SaleBank นะฮะเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของเจ้า All New tmax ห้าหกศูนย์ TechMax ตัวใหม่นั่นเองนะครับ รวมไปถึงตัว Standard ด้วยก็ต้องอัพเฟิร์มแวร์เช่นเดียวกัน เพราะมันเป็นเฟิร์มแวร์ของระบบ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอปพลิเคชันหรือตัวหน้าจอต่างๆ ของระบบใหม่นั่นเองนะ อย่างแรกเลยนะฮะที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือเจ้าตัว เดี๋ยวหาก่อน ตัวนี้ อ่าพระเอกของเราในคลิปนี้ก็คือ ยู เอส บี นะครับ ที่มีไฟล์อัปเดตเฟิร์มแวร์ไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนในเรื่องของลิงก์ในการดาวน์โหลดนะครับ ก็ด้านล่างนี้นะฮะเดี๋ยวทำการพิมพ์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็เข้าไปโหลดกันได้เลย แล้วใส่ ยู เอส บี นะครับ ก็มาตรฐานแต่หนึ่งจิกขึ้นไป เตรียมไว้ประมาณหนึ่งจิก แล้วก็ format พื้นที่ให้โล่งนะครับ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว โหลดเสร็จไม่ต้องอ่าเปลี่ยนชื่อไฟล์ใดๆก๊อปไฟล์นะครับ มาใส่ใน ยู เอส บี ได้เลยนะครับผม และข้างในก็ห้ามมีอย่างอื่นนะ พงพงเพลงเพลงก็คือย้ายออกไปก่อน ถ้าสมมุติใช้แฟลชไดรฟ์เก่า ให้มันเคลียร์ว่างเลย แล้วก็มีแค่ไฟล์ในเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์อย่างเดียว อ่ะ เราไปดูที่รถกันนะครับ ว่าขั้นตอนการอัพทำอย่างไร ตัวรถตัวนี้ก็นะผ่านการใช้งานสมบุกสมบันพอสมควร สภาพอย่าไปดูมันนะรถใช้งานจริงก็จะเละอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดานะ อ่ะ อย่างแรกมาเลยครับ เปิดระบบรถก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะซูมไปที่หน้าจอรถกันนะครับ จะได้เห็นกันแบบชัดเจน เสร็จรอรถโหลดในเรื่องของระบบต่างๆ แอปพลิเคชันต่างๆ ให้เสร็จนะครับ กดเปิดเมนูขึ้นมานะครับ แล้วเลื่อนมาที่เมนูแอปพลิเคชันนะครับ รอดูว่าจนกว่าแอปพลิเคชันจะพร้อมใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็รอโหลด อ่ะ ขึ้นเรียบร้อยแล้ว มากดเข้าไปนะครับ Access ครับผม Setting ครับ เข้าไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มาที่เมนู System นะครับ มาที่ System Information นะครับผม กดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่ะ ซอฟต์แวร์ version เดิมก็คือ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้คือก่อนอัพนะ อ่ะ แล้วตัวนี้ปุ่มนี้จะกดได้ยังไง ก็คือเอาพระเอกของเรามาครับ ยู เอส บี ที่เราเตรียมไว้พร้อมไฟล์นะครับ เปิดเก๊ะออกมา อ่ะ ช่องเปิดไว้เรียบร้อยแล้ว เสียบเข้าไปเลย ปรับเข้าให้ พอเสียบเสร็จเรียบร้อย พร้อมทำงาน เห็นไหมปุ่มมันจะขึ้นมาแล้ว ให้พร้อมกดนะครับ เราก็กดลงไปได้เลย ปึ๊บ เสร็จแล้วกด yes ได้เลยครับ หลังจากนี้นะครับ ในขั้นตอนระหว่างรอการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ตั้งแต่ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เวลาประมาณน่าจะประมาณ สิบ นาที โดยประมาณนะครับ ในระหว่างนี้แหละที่สำคัญสุดก็คือรถห้ามดับ ใครกลัวแบตหมดจะสตาร์ทรถทิ้งไว้ก่อนที่จะทำการอัปเดตก็ได้นะครับ แต่ห้ามทำการปิดระบบรถระหว่างอัปเดตเด็ดขาดนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าระหว่างนี้เรารอจนอัปเสร็จนะครับผม โอเคนะครับ อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้ก็พออัปเดตเฟิร์มแวร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยพอครบก็ขึ้น complete นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้สมบูรณ์แบบกับการอัปเดตนะครับ เราก็ถอด ยู เอส บี ออกมาก่อน ปั๊บ ปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดรถก่อนหนึ่งครั้งเหมือนเรา reboot ระบบรถนะครับ แล้วหลังจากนั้นเปิดใหม่ อ่า รอโหลดแป๊บ โอเคนะครับ ตัวปุ่มแอปพลิเคชันนะครับ พร้อมใช้งานขึ้นเป็นสีขาวเรียบร้อยนะครับ กดเข้าไปนะครับ Access ปกตินะครับผม แล้วก็มาที่ Setting ตามเมนูเดิมเลยนะครับ แล้วก็ System นะครับ System Information นะครับ อ่ะ สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าทำการอัปเดตเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ Complete นะครับ เข้ามาดูตรง Software Version ของเดิมมันเป็น สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวใหม่มันอัพมาเป็น สองจุดหนึ่งศูนย์ อันนี้แปลว่าทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของเฟิร์มแวร์ใหม่ที่มีการอัปเดตนะครับ สิ่งที่พัฒนาขึ้นมาก็คือในเรื่องของตัวระบบของหน้าจอของ T-Max นั่นเองนะครับ การทำงานจะลื่นขึ้น smooth ขึ้นและไวขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เฟิร์มแวร์ใหม่อัปเดตมานะ แต่ในเรื่องของการรองรับต่างๆนานา น่าจะเป็นในเรื่องของในเฟิร์มแวร์ version ใหม่ๆ หรืออนาคตในข้างหน้านะครับ ยังไงถ้ามีการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ติดตาม ติดตามในช่องได้เลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีการรีวิวเพิ่มเติมแน่นอน ขอบคุณครับ